เยาวชนไทยที่เกิดมาแล้วได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนทั้งแผนกธรรมแผนกบาลี และอุดมศึกษานั้นได้รับทราบเพื่อให้นำหลักธรรมที่ถูกต้องไปศึกษาไปปฏิบัติ ประโยชน์สุขก็จะเกิดขึ้นแก่สังคมประเทศชาติต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ จึงพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงเพื่อให้พระภิกษุและสามเณรเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถมีคุณภาพตามหลักพระธรรมวินัย เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป